วันนี้ก็ มาดูรถดำหน่อยครับ จอด วู้ พี่ตินก็มาสวัสดีครับผมพี่ชายก็มา ทางโน้นเป็นไง
ไม่ไปเยี่ยมเยียนงานคาราบาวเลย
ว่าจะไป วันนี้เลยครับฝนตก <laughs> พี่ตินเลยมาเยี่ยมเยียนทางนี้เลยเนาะ โอ้พี่ชาย
ครับ
น้ำท่วมเยอะไหมโน้นน่ะ
ยาวที่รถยาวอยู่เนาะ
เต็มเลยอ่ะเต็มทุ่งนาเลย
เหรอ วิ่งไม่ได้เลย
ไม่ได้
ต้องสูบออก
ประมาณ2 วัน
อ๋อ
ถ้ามันไม่ซ้ำแต่กลัวมันจะซ้ำเลยดูเมฆขึ้นว่ะ
อ๋อครับ อู้ วันนี้น้องน้ำฟ้าครับผม น้องน้ำฟ้าได้อะไรใหม่นี่
ได้ท่อหายใจ
<laughs> อู้ตัวเก่า
แต่ที่มันต่ำเวลาแล้วมัน
ต่ำเกิน ไม่ได้ฝุ่นก็เข้านะครับ
อ๋อไม่กำตอเลยจ้ะ ตอเลยตอนี่เลย อะไรที่อย่างนี้มาดักทำไมด้วย
โอ้ยนั่นมันติดกับรถมันแน่นอนกว่า
นี่นะ
อ๋อ
ซื้อมาใหม่วะ
อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ครับผม นี่ ไปอยู่แถวทางโน้น ไกลจากกระสังไหมพี่ บ่อ คาราบาว
ก็อยู่กับคนชัยอ่ะ
นะ
คนใช้เลยขนส่งคนใช้ไปนิดหน่อย
เลยขนส่งไปนิดหน่อยใช่ไหม
เพราะว่าขนส่งแล้วก็ไปนิดหน่อย
อ๋อ
เราก็วิ่งเทเลาะๆใกล้ขนส่ง
ครับ พี่ชายแล้วไอ้สมิธโม่ ทำงานไหม
ทำ2 คันเลย
ขุด2 คันเลยอ๋อ เดี๋ยวผมไปพี่เดี๋ยวไป
ตอนแรกว่าจะไป
เราจะไปนั่นแหละ
ไม่มีเวลา เมื่อคืนฝนตก
ไหน โอ้น้องน้ำฟ้า นี่
งาน
นั่นแหละ
ไม่ได้เจอโค้ช
นี่ครับ ฮะ มันเป็นของมันเลยหรือเปล่า
หรือแบบนี้
โอ้น่าจะใช่
แต่ว่ามันต้องหาตัวยึด
มันมากับหัวมันบอกต้องหาลูกยางใส่ไหม
อ๋อมันจะมีไอ้จับมาจับ
อ๋อต้องทำน้ำเป็นจับเนาะ
ไอ้ตัวนี้ก็
นี่ วันนี้ก็โอกาสดีครับผม พี่ชายกับพี่ติน ยังหล่อเหมือนเดิมครับ
เป็นไรทำไมเดินเคก
นี่เจ็บขารองเท้ากินขา
ทำไมไม่ไปวิ่งงานเนี่ยรถผม
ไหน นี่ไอ แอร์มัน อะไรนะ รั่ว
ลองไปถามร้าน
ไปดิ
เจ้าเดก้าก็ แป๊บแอร์รั่วครับผมเอาไปเชื่อมมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเติมน้ำยา ก็เลย เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปด้วยครับผม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ชุดใหญ่นะครับ
ผมว่าทางนั้นถ้าแต่มี มันแต่
แล้วก็ <laughs> ถอดไอตัว กระจกนาซาออกครับผม
แต่มันหลายคนขับ
เวลาขับมันมองยาก ครับ เวลาขับมองยากก็เลยถอดออก แต่ยังไม่ขายนะ <laughs> ตัวนี้เป็นของเก่าญี่ปุ่นครับ เป็นหลังเต่า
อาจจะใจร้อนไปหน่อยเพราะแกก็เพิ่งเสียวิ่งก็บอกอยู่
เป็นเก่าญี่ปุ่น
เพิ่งไปเห็นว่า
ถอดออกก็ดู
เราจะเอารถ
เรียบๆพื้นๆครับผมแต่ก็สวยนะผมว่าสวยอยู่ ถ้าเยอะไปก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผม
จนความสำคัญแล้ว
แล้วแต่คนชอบครับผมคนละคนชอบ
จะเลยเข้าไปดู
ยังไงก็ อัปเดตกันครับผมกับช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ ตอนนี้ก็ จอด เช็ครถนะครับผมถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ เช็คแอร์นะครับ
ก็ยังว่าเลยไป
คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม
โคตรอายุไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมบ๊ายบาย